ข่าวต่อไปดีกว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโควิด
นี้บ้าง
แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่แฟนคลับเขาเยอะ
ครับ โอ้
ค่ะ
และแฟนคลับเขาเยอะจริง
โหมาก
ๆ
เยอะมาก
มาก
เป็นคู่จิ้นที่แฟนคลับเยอะมากและที่สำคัญนะตอนนี้เนี่ยล่าสุดเลย
ค่ะ
อืม
หนึ่งในคู่จิ้นเนี่ยได้มีการเผยภาพรูปภาพตัวเอง
อ่า
ชอบตรงนี้
ในสมัยก่อนนะแกล้งตัวเองก่อนละ
น่ารักตรงนี้
อ่านะคะ ใครๆก็เป็นแฟนคลับของคุณนุกคุณปายนะคะ คู่จิ้นฟินเวอร์วันนี้ค่ะเรามีข่าวสร้างความฮือฮาให้กับบรรดาแฟนคลับของพวกเขา
อุ้ยน่ารักอ่ะน่าเลียว
อ่า เมื่อหนุ่มคุณนุกนะคะ ธนดลสิริแววนะคะ คู่หูดูโอของคุณปาย ฉัตรนภาเขียวขำนะคะ เจ้าของเพลงดังรักณเต้าวานนะคะ ได้โพสต์ภาพแกงตัวเอง ซึ่งเขาบอกเลยนะว่าแกงตัวเองเนี่ยเจ็บน้อยสุด
อืม
โดยเอาภาพเป็นสมัยที่เขาเรียนนักศึกษาวิชาทหารนะคะ
รอด
ค่ะ
หรือว่าเรียนรอดอเนี่ยมาโพสต์พร้อมข้อความว่า
อนั่นแหละอืม
ว้าว พระเจ้า นี่
นี่
นี่ก็ไม่ใช่ ก็เขาก็ยังดูดีอยู่นะ
เขาก็ดูมันคงเดิมอ่ะ
แหมอยากให้เห็นของฉัน
ไม่ไม่ไม่แต่เขาอะคืออ่ะโอเคอ่ะหล่อขึ้นอ่ะเพราะ
<laughs> เออ
เออ
ว่ามันมันอยู่ในวงการบันเทิง มันก็ต้องมี
ใช่
ค่ะ
การแบบว่าเขาเรียกดูแลตัวเองมาก
แต่ถาม
ไม่แล้ว
ขึ้น
ว่าแบบ
ตอนนั้นเขาผอมมั้งนะ
ถามว่าแย่ไหมก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ก็น่ารักนะฮะ
ไม่ หน้าแหลมดีเชียว
โอ้แล้วคนเขาก็เข้ามากดไลค์กดมาเม้นต์กันน่ารักว่าอ่านให้ฟังอ่านให้ฟังคุณผู้ชมนะฮะเขาแซวว่าแกล้งตัวเองอีหลีแต่รักเหมือนเด
เออ
อ่า
ิมโอ้ยอ่านแคปชั่นและเสียงลอยมาเลย แกล้งตัวเองเจ็บน้อยสุด เพิ่งแตกเนื้อหนุ่มและขำแรงมากอะไรอย่างนี้
เออ
นี่จะบอกว่าตอนที่เขามารายการกิ๊กดูนะเขาหล่อมากนะ
รอ
ไม่หมายถึงว่าตอนที่มาประกวดนะ
ค่ะ
อ่า
ตอนที่เป็นแบบว่ามาแข่งเอาเสียงอะหล่อ
ค่ะ
อ๋อเขาเคยแข่งเงาเสียงของจริงกันเหรอ
หล่อฉันว่า ใช่
นี่
และอาเนี่ยเขาแข่งนะถ้าจำไม่ผิดของแซกถ้าจำไม่ผิดนะ
ก็เงาเสียงใคร แซคชุมแพเหรอ
ค่ะค่ะ
เอออานี่เล็งเขาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
อ่า แล้วเนี่ย
<laughs> เล็งว่าเขาเก่ง
ล่าสุดน้องเพิ่งเจอเขามานะเขาทำ stream live อ่ะ
อืม
น้องได้ไปได้ไปงานของเขาอ่ะเขา
อ่าฮะ
อ่า
หล่อมากนะ
นี่ไงดูหน้าสิ
นี่ไง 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 นี่ไง
เขาหล่อมากคืออ่ะ
หน้าแบบโอ้โหสุด
ขยายความหน่อยเผื่อใครยังไม่รู้จักแต่เป็กว่าชั่วโมงนี้คนรู้จักเขาหมดแล้วล่ะนะคะ
ๆครับ
ก็เขาเป็นคู่จิ้นนะคะของของกันและกันนะ นุกปายนะคะเขาทั้งคู่เนี่ยเขาได้ถ่ายคลิปลง TikTok ร่วมกันนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดใน Facebook ตัวเองเขาอยู่ค่ายสิงห์มิวสิกนะคะ
อืม
จนทำให้มีแฟนคลับเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็จิ้นพวกเขากันแบบเยอะมาก
น่ารัก
ปัจจุบันนะคะ ทั้งสองเนี่ยมีผู้ติดตามใน Instagram มากกว่า สองแสน คนแล้วนะคะ
ครับ
แต่ในเพจเนี่ยคนตามเขาเยอะมากสุดๆไปเลย
อืม
จนล่าสุดนะเขาได้ทำเพลงออกมาให้กับแฟนคลับของเขานะคะ กลางปีที่ผ่านมานุกปายได้ร่วมกันทำเพลงรักนะต้าวานออกมาให้เป็นแฟนคือได้ฟังกันแล้วก็ยอดวิวสูงมากนะทะลุกันไปถึง
อืม
หกสิบห้า ล้านวิวนะคะทำให้พวกเขาเนี่ยมีงานจ้าง รู้เปล่าว่าเวลาใครจ้างเขาไปสมมติว่าณตอนที่จัดอีเวนต์ได้นะไปร้านร้านไปร้านกลางคืนเนาะร้านกลางคืนบัตร
อืม อืม
ไปร้านใช่ไหมร้านอาหารใช่ไหมอ่า
เขาอะห้า ร้านอาหาร ห้าพัน นะ
บัตรเข้า
เออ
บัตรเขาดูเขาอะ
ดู
เฮ้ย
ห้าพัน นะไม่ได้ถูกนะ
ทุก
ถ้าเป็กกี้ศรีธัญญาบัตรเข้าดู
ฟรีฟรีคอนเสิร์ตฟรี
เท่าไหร่ <laughs> ไม่ไม่
แถมมิกด้วย
คอนเสิร์ต
ห้าพันนี่คือทุกที่นั่งคือห้าพันไม่ใช่ว่ามีตรงนั้นพันสองพันสามพันห้าพันไม่ใช่
อืม ทุกที่นั่ง แล้วเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่มีเครื่องดื่มด้วยนะแล้วคนซื้อแน่น
โอ้
เขาจะต้องมีแบบเหมือนกับที่
ลิชแบน
เอ่อ wristband ที่
เออใส่
อ่า
เข้างาน
แล้วปก
มือ
ได้
ปกติอย่างเงี้ยเขาจะมีอาแถมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่อันนี้ของเขาเขาไม่ให้เขาไม่เลยแล้ว
โอ้ดีอันนี้น่ารัก
แสดงว่าแฟนคลับเขาเหนียว
นะฮะ
แฟน
แน่น
เดี๋ยวนะ
คลับเขาดีมาก
แล้วแล้วเจอเขาทั้งคู่นะ นุกปายชอบปายมากคือชอบนุกอยู่แล้วแหละ
ไปไปน่า
อืม
แต่ปายโทษนะถ้าไม่สุภาพคือโคตรน่ารักอ่ะคือเขา
รักมาก น่ารัก
อืม
อยู่ด้วยกันแล้วมันลงตัวมากคือปายก็จะเขินๆและนุกก็จะแซวพอแซวรู้มันยิ่งน่ารักเลย
เออใช่ น่า
อ่
เลยเข้าใจแล้วทำไม
รัก
าแฟนคลับเยอะ
แฟนคลับรักเขาเราเจอเขาครั้งแรกเรายังแบบหลงรักเขาเลย
ก็ไปติดตามเขาได้นะคุณ
อืม
อืม
นะในเพจของค่ายสิงห์มิวสิกก็ได้นะคะเพราะว่าเขาทำ
ครับ
stream ทำอะไรกันในค่ายเขาเอาเด็กในค่ายสิงห์เนี่ย
ทำเอง ทำกันเองเลย
เอาไว้ในค่ายเลยใน unit ของเขาเลยไม่ให้เด็กออกไปไหนเลยแล้วเขาก็ทำ
เออ
stream แล้วก็ให้คนซื้อบัตรเข้าไปดูใน
อ่ะดี
stream ของเขา
ครับ
อืม